วันนี้เสนอเมนูครับผมแกงฟักทองใส่หมูของเราครับผมนี่วัตถุดิบเรามีแค่นี้ครับ ไปลงมือทำกันดีกว่าครับผม ใส่กะทิลงไปครับผม ตามต่อพริกแกงเผ็ดของเราครับ วันนี้เคี่ยวให้เข้ากันเลยครับ พริกแกงเราหอมได้ที่แล้วครับใส่หมูลงไปครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หมูเราสุกได้ที่แล้วครับใส่มะเขือ ฟักทองเราลงไปครับผม แกงฟักทองเรา แซ่บๆพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลยฟักทองของอร่อยครับผม รสชาติแล้วใส่ผงนัวของเราลงไปครับ ตัดด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ผมจะใส่ซอสฝาเขียวเล็กหน่อย เพิ่มรสชาติ คลุกเคล้าครับผม ตามความชอบเลยนะครับของผมพอดีแล้วรสชาติโอเคใส่พริกของเราลงไปครับ ตามต่อด้วยใบโหระพาของเราครับ คลุกเคล้าพี่น้อง เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมเพิ่มสีสัน หอมมากครับใบโหระพา เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผมแกงฟักทองใส่หมูของเรา รสชาติตามความชอบครับผม ใครชอบรสชาติแบบไหนก็จัดเอาเด้อพี่น้อง ส่วนของผมรสชาติประมาณนี้แหละครับโอเคละ ร้อนเลย